โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางครับ อยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้ พี่เจจะตอบให้ทุกข้อความนะครับ ก่อนอื่นฝากไว้ก่อนนะครับ แอปเช็คผลบอลใหม่ของ เอส ซี ซี ครับ เอส ซี ซี Live Score นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์การโหลดไว้ด้านล่างนี้ครับ โหลดเสร็จแล้วเช็คผลบอลรวดเร็วทันใจก่อนใครนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลน์แอดของเรา วี ไอ พี เค แอล เอ็น ครับ เอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ คลิปนี้จะเป็น สาม คู่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนะครับ เป็นเกมที่ สอง ครับ เอาที่เวลาเที่ยงคืนกันก่อน เฟเนบาเช่จากตุรกีจะเปิดบ้านเจอกับดินาโมเคียฟจากยูเครนนะครับ เกมแรกเสมอกันมา ศูนย์ต่อศูนย์ ครับ เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านของเฟเนบาเช่นะครับ สามประสานแนวรุกเหมือนเดิมครับ โจชัวคิง เดียโกรอสซี่ แล้วก็เอนเนอร์วาเลนเซียนะครับ เจอกับดินาโมเคียฟที่ต้องพึ่งทางด้านของเบนจามินเบอร์บีกับอาเตมเบเซดินนะครับ ผมดูแล้วเกมนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับ กลับมาเล่นในตุรกีนะครับ เฟเนบาเช่ขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ ดินาโมเคียฟนี่อย่างที่ทราบกันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเมืองมาด้วยนะครับ ดังนั้นเกมแบบนี้วัดใจเฟเนบาเช่ครับ สามแนวรุกก็จัดจ้าน จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเพื่อเข้ารอบต่อไปเชียร์เฟเนบาเช่นะครับ อีกคู่หนึ่งเวลาเที่ยงคืนเหมือนกันครับ ซูริกจากสวิตเซอร์แลนด์จะเปิดบ้านเจอกับคาราบักจากอาเซอร์ไบจันครับ เกมแรกเป็นคาราบักเปิดบ้านชนะมา สามสอง ครับ ซูริกชุดนี้ก็มี สอง นักเตะอิตาเลียนนะครับ ก็คือวิลฟริดจีนอนโตกับอันโตนิโอมาเชซาโนเป็นตัวทีเด็ด ในขณะที่คาราบักมีอับเดลลาซูแบร์ครับ มิดฟิลด์ตัวรุกชาวฝรั่งเศส กองหน้าเป็นอิบราฮิมมาวาจีครับ หัวหอกชาวเซเนกัลนะครับ โดยเงื่อนไขเนี่ยซูริกไม่มีทางเลือกครับ ต้องชนะเท่านั้นหากหวังจะลุ้นเข้ารอบนะครับ ถ้าชนะ หนึ่ง ประตูต่อเวลาครับ ชนะ สอง ประตูจะพลิกเข้ารอบเลยครับ ผมดูแล้วจริงๆซูริกเนี่ยออสตาฤดูกาลนี้ไม่ดีด้วยครับ นอกเหนือจากจะแพ้ในแชมเปี้ยนส์ลีกเล่นในลีก สอง นัดก็ไม่ชนะครับ แต่ว่าเกมนี้หลังพิงฝากลับมาเล่นในบ้านด้วยนะครับ ผมว่าจริงๆโดยเกรดชื่อชั้นน่ะดูดีกว่าคาราบักหน่อยนึงอยู่แล้วด้วยนะครับ เกมนี้น่าจะคืนฟอร์มครับ จะเบียดชนะได้แน่ใน เก้าสิบ นาที แต่จะเข้ารอบหรือไม่ไปลุ้นอีกทีเชียร์ซูริกนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองตรง โอลิมเปียกอสจากกรีซจะเปิดบ้านเจอกับมัคคาบี้ไฮฟาจากอิสราเอลครับ เกมแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง มาที่บ้านของมัคคาบี้นะครับ ทั้งสองทีมรอลีกเปิดครับ โอลิมเปียกอสมีตัวหลักก็คือฟิลิปซีเคอร์นาเกลครับ กองหน้าเป็นติควินโยซัวเรส หัวหอกชาวบราซิลนะครับ ในขณะที่มัคคาบี้ไฮฟา มียารอนเชอรี่กับดีนดาวิดเป็นตัวทีเด็ดนะครับ เอาง่ายๆโอลิมเปียกอสเป็นต่อแน่ครับ ถ้าเกมนี้ชนะจะเข้ารอบทันทีนะครับ ผมว่าทีเด็ดยังมีอยู่ครับ ประสบการณ์ในเกมยุโรปก็มีมากมายครับ คู่นี้เชียร์ไปที่โอลิมเปียกอสครับ จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับ สรุป สาม ทีมผมชอบเจ้าถิ่นหมดเลยครับ ชอบไปที่เฟเนบาเช่ ซูริก และโอลิมเปียกอสนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหนังบิ๊กแมตช์ขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย